สิบจ้ะ
สวัสดีค่ะโกดังผ้ามือสองเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิด test เชิ้ตลายสก๊อตนะคะ ผู้หญิง เป็นผ้า cotton กับสำลีบางๆนะคะ นี่เป็นงานป้ายใหม่นะคะ ป้ายสตาร์ค่ะ สีสดนะคะ สีสดผ้าใหม่สะอาดผ้านิ่มนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นงาน US นะคะ แพ็ค 45 กิโลค่ะ เชิ้ตลายสก๊อตนี่ใส่ได้ทั้งปีเลยเนาะ ไม่เลือกหน้าไม่เลือกฤดูเลยนะคะ ใส่คู่กับเลกกิ้งก็ได้ กางเกงยีนขาสั้นขายาวนี่ค่ะ หรือว่ากระโปรงก็เข้าได้กับทุกชุดเลยนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแนวเสื้อคลุมก็ได้ค่ะ มีปนแฟชั่นบ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นแนวเชิ้ตนะคะ ไซส์ก็เป็นแนวคลาสไซส์เลยนะคะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ส่วนมากน่าจะเป็นแนวไซส์ประมาณกลางๆเนาะ ไม่ได้เล็กมากจนเกินไป หรือว่าใหญ่มากจนเกินไปค่ะ สีแดงนี่สวยมากสดนะคะ แบรนด์ก็จะมีปนๆมาบ้างนะคะ มากน้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับกระสอบอีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็สวย สีหวานเชียว แขนกุดหรือว่าแขนสั้นก็มีมาบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนมากเป็นแนวแขนยาวเนาะ นี่ค่ะ นี่คืองานทางกองเนาะยังเหลือก้อนๆอยู่ข้างล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่รื้อเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อกองเลยเนาะ จะได้เห็นสีสันของผ้านะคะ แต่ถ้าพูดถึงของผู้หญิงแล้วสีสันมันจะสีสดสีสวยอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เชิ้ตลายสก๊อตผู้หญิงค่ะ ไปดูใกล้ๆ อันนี้ป้ายสตาร์นะคะ ท่านไหนที่เล่นเป็นแนวผ้าลายสก๊อตอยู่แล้วก็แนะนำรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ